ยิง ไอ้ไอ้โอ้ย
I see you Wednesday.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนาราจังด้วยนะคะ
ภาพแล้วก็ขอลายเซ็นกันได้เลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสนาม ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ วันนี้พ่อนาราพาดูบอลก็จะพามาดูเมืองทอง เจอกับแบงค็อกนะครับ
มีรางวัลนะคะเป็นเครื่องฟอกอากาศจากไดกิน
วันนี้ก็ คิดอยู่พักหนึ่งเหมือนกันว่าจะ มาดูดีไหม แต่ก็สุดท้ายก็ ตัดสินใจว่ามาดูดีกว่านะฮะ ถึงแม้ว่าผลงาน นัดที่ผ่านมาก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ กำลังจะเข้าสนามนะครับ อ่าตอนนี้ <coughs> นักฟุตบอลทั้งสองทีมก็เข้าสู่สนามแล้วนะครับ ตอนนี้เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ เรานั่งอยู่ตรงข้าง scoreboard นะลมเย็นดีมากสูงสุดเลย เริ่มแล้วครับ เมืองทอง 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 ก็วันนี้คณะพลก็ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ ผู้รักษาประตู ก็มีนักเตะหลายคนที่ไม่ได้ไปลงนัดขอนแก่นมาลงกลับมาลงนัดนี้นะฮะ ชาคณะครับยก พิชาอุทรา ได้จบไหมได้จบไหม โอ้ โดนอีกแล้ว โดนประตูแรกไปแล้วนะครับ จากลูกโหม่งนะฮะ โอ้ โอ้โห โอ้แบงค็อกจะทุ่มไกล น่าจะเป็นตัวทีมชาติอินโด โอ้โห โต้ครับโต้โต้ โอ้ช้า เต็มแล้ว เฮ้ยเมอโอ้โห โอ้ จังหวะเมื่อกี้เมืองทองหลุดเข้าไปนะครับแต่ว่าเมลวินยิงไม่เข้า เออ เออ เมืองทอง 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 เอ๊ ลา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  เมืองทองยูไนเต็ด ตอนนี้กัปตัน ซี โฟ ยิงเข้าไปนะครับวันนี้ ซี โฟ ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม แล้วก็ยิงลูกตีเสมอหนึ่งหนึ่ง มันโอ้โห โอ้ยอ่าจบครึ่งแรกเลย เสมอหนึ่งหนึ่ง
สิบเก้า ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์และผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบหก สุพรรณทองส่งออก และส่งผู้เล่นหมายเลขสาม เอเวอร์ตันกอนคาเวส และผู้เล่นหมายเลข สิบแปด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ และผู้เล่นหมายเลข สามสิบเก้า ปกเกล้าอนันต์ลงสนามแทน
เอาตัวจริงลงแล้วเว้ยแบงค็อก ตอนนี้ครึ่งหลังก็กำลังจะเริ่มนะครับ แบงค็อกเปลี่ยนตัวหลายตัวเลยเอาตัวจริงลงมา ธนพลกาดีเจ็บนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตู เปลี่ยนโกครับ เมืองทอง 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 ไอ้โอ้ยอะไรเนี่ยทำไม เติมมาได้แล้ว ไอ้ยิงไอ้ยิงยิงโอ้ย โอ้ยล็อกไปไหนเนี่ย ยิงไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ มา ยิงเอาแมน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 โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยเมวิน โอ้ย โดนเลย เอาสเตาลงใช่ไหม แล้วใครลงบ้างเนี่ย
ไอ้กรวิทย์กับ ไอ้
ตรงวุฒิเหรอ
ไอ้ขวด ไอ้เอาวิชากับ นักชาติชัย
ไอ้ ไอ้ โอ้ย จังหวะมีเยอะแยะทำไม่ได้
เตอร์ครับ
แต่แบงค็อกเดินมาขอบคุณ แฟนเมืองทองนะครับ
ให้กำลังใจกันต่อนะ แต่หน้าวันพุธหน้าวันพุธหน้าเราต้องเดินทางมาที่นี่กันอีกนะวันพุธหน้า แก้แก้งานแก้ แต่นี้เราไม่ยอมแน่
งานนี้มีแก้วันพุธ
ไกลก็เชียร์ใกล้
เดี๋ยวหน่อยนะพี่น้อง กำลังใจสำคัญมากเลย วิกฤตแบบนี้สู้ด้วยกันเว้ย
อ้าววิชา เฮ้ยแล้วทำไมวันนี้เปลี่ยนกับตันบ่อย วิชาก็เตรียมใส่หมวกกลับบ้าน
เป็นเสียงร้องกำลังใจให้กับเขา เมืองทองอยู่ใน เมืองทองเมืองทอง จริงๆวันนี้ก็มาแบบไม่ได้คาดหวังนะครับ เออเพราะว่าหลังจากนัดที่ไปแพ้ขอนแก่นมานี่ก็ ก็รู้ว่านัดนี้นี่เจอรองจ่าฝูงมันยากอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสยิงนะครับ มีโอกาสแต่ว่าจังหวะ ยิงประตูมัน มันทำไม่ได้ <laughs> คือครึ่งแรกเขาจัดตัวสำรองลงเยอะนะครับ เขาก็กะว่าเขาจะ โฟกัสที่วันพุธนี้เหมือนกันนะฮะ ให้ความสำคัญกับวันพุธนี้ที่เป็น บอลถ้วย เอฟ เอ ครับที่จะเจอกับเรานี่แหละ ก็คงต้องใส่กันเต็มที่นัดนั้นนะฮะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเพราะว่าความหวังสุดท้ายนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ โอเค ว่ากันใหม่ครับ